ใครที่กำลังสงสัยนะครับว่า snipe เนี่ยจะเล่นยังไงนะให้มีเงินพอใช้ในแต่ละวันนะครับหลายๆคนคงค้างคาใจใช่ไหมในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะครับว่าเราควรที่จะเล่นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนและเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะบิวออกมาได้แบบไหนบ้างนะเพื่อให้ในแต่ละวันเนี่ยในการฟาร์มนะครับจะได้รับเงินมากขึ้นไปกว่าเดิมนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับขออนุญาตขายของสักครู่นะ ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม rom Classic นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะนั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมบริการร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึงตีสองนะครับปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคนบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถตรวจสอบได้อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Delta Force เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะอย่ารอช้านะครับเติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเองราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคน ใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ ไลน์ at Top Up Gamer นะครับแล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคนหรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โดยปกตินะครับเรานะครับที่เล่นมาเนี่ยนะจะมี stamina กันอยู่แล้วนะครับคนละ หมื่น ถ้าเปลี่ยนคลาสสามหรือว่าคลาสที่เป็นอ่า Ranger แล้วนะครับจะได้ หมื่น stamina นะครับแล้วก็มีระยะเวลาดันเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ได้กิจรายวันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกสามสิบนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยทุกคนอันนี้น่ะน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับจะบริหารจัดการยังไงนะครับในแต่ละวันนะส่วนตัวผมนะครับผมจะบริหารแบบนี้ไว้ทุกคนคือวันนี้เนี่ยสมมุติว่าผมจะสร้างอะไรสักอย่างใช่ไหมหรือมี plan จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยตอนนี้เนี่ย plan ของผมก็คือจะทำธนูปูนะครับก็คือเจาะรูของมันเจาะตรงนี้นะครับในแต่ละวันเนี่ยผมก็จะไปฟาร์มนะฟาร์มของนะครับเพื่อที่จะมาขึ้นธนูปูในแต่ละวันเลยวันละหนึ่งอันหนึ่งอันแบบนี้นะครับเราเนี่ยก็จะประหยัดมากขึ้นเพราะว่าอะไรเราฟาร์มของเองทุกอย่างครับขึ้นของเองไม่จำเป็นต้องไปซื้อไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะก็ค่อยๆขึ้นมานะครับบางวันนะครับก็สร้างได้สองอันบางวันก็สร้างได้หนึ่งอันนะครับแล้วแต่ว่าโชคชะตาจะพา drop มามากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างในวันนี้เนี่ยผมก็สร้างมาได้สองอันแล้วถามว่าทำยังไงนะที่มันจะประหยัดที่สุดสำหรับมือใหม่หลายๆท่านเนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าจริงๆการเก็บเลเวลการฟาร์มการบริหาร stamina เนี่ยสำคัญมากๆครับทุกคนเราต้องรู้ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะบริหารจัดการไปแบบไหนนะจริงอยู่ครับว่าการเก็บเลเวลเนี่ยมันสำคัญแต่การทำของมันก็สำคัญเช่นกันในเมื่อคุณเลเวลร้อยเลเวลเยอะแล้วแต่ของคุณไม่มีอะไรไส้ในคุณแบบโล่งมากไปเล่นยังไงเขาก็เตะออกตี้ครับเพราะว่ามันไม่เก่งอ่ะคือตัวละครเวลสูงก็จริงแต่ไส้ในมันแบบกวงมากอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแนะนำว่าเออเราควรบริหารจัดการในหนึ่งอาทิตย์นะเราอาจจะแบ่งการเก็บของนะครับสามวันแล้วก็ เก็บเลเวลสัก สี่ วัน หรือว่ายังไงก็ไม่รู้แหละ ไปบริหารจัดการเองนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยณตอนนี้เนี่ยผมปลดคลาสสามแล้วใช่ไหม skill ก็ค่อนข้างที่จะครบแล้วก็เลยฟาร์มทุกวันเลยนะครับ เพื่อที่จะทำตัวละครของเราเนี่ยให้มันแน่นขึ้นนะครับไส้ในให้มันแบบดีขึ้นนะไม่กลวงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งใจที่จะไปฟาร์มทำธนูนั่นเอง การทำธนูของผมในแต่ละวันนะครับ ผมจะเริ่มจากการฟาร์มตัวนี้ครับธนูนี่เลยกักคุงครับนี่ผมก็กดมาดูเลยครับว่าไอ้กักคุงเนี่ยมันใช้อะไรบ้างอย่างวันนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มตัวนี้มาครับ stick เนี่ยก็ฟาร์มมาเผื่อไว้แล้ว แล้วก็ตัวโคเนี่ยก็ฟาร์มมาเผื่อแล้วเรียบร้อยนะครับ เงินก็นิดๆหน่อยๆคือฟาร์มเนี่ยมันได้เงินอยู่แล้ว ในส่วนของตรงนี้ก็แทบจะฟรีแล้วครับในการสร้างตัวที่เป็นกักคุงตัวนี้นะอ่าแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้ใช้ตัวธนูฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมบอกว่าผมใช้อะไร ผมขออธิบายก่อนนะว่าเออผมสร้างมาได้ยังไงอ่ะพอผมทำมาเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปดูนะว่าไอ้เจ้าธนูกักคุงเนี่ยเวลาเราอัพขั้นเนี่ยมันใช้อะไรบ้างนะครับในแต่ละขั้นเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยผมจะอัพเป็นเป็นธนูปูแล้วผมยังขาดตัวนี้อยู่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหาได้จากไหนอ่ะเราก็มาดูนะครับว่ามันได้จากไหนบ้างอ่ะอย่างนี้เนี่ยได้จากบอส Dark Lord นะครับก็มีหรือหรือเราจะไปฟาร์มจากตัวบอสตัวนี้ก็มีครับเป็น mini boss นะ ซึ่งผมก็ไปฟาร์มจาก mini boss นี่แหละครับนี่ตัวนี้เลยตัวดาบนะครับอ่ะเนี่ยอ่ะเกิดพอดีเดี๋ยวผมพาไปนะครับว่าเออจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะ เพราะว่าคนน่ะฟาร์มกันเยอะนะครับสำหรับเจ้าตัวบอสดาบตัวนี้เนี่ยที่เป็นมินินะครับซึ่งผมเนี่ยฟาร์มทุกวันเลยเพื่อที่จะเอาหินตรงนั้นแล้วก็ดาบนะครับดาบหักเนี่ยจริงๆไม่สำคัญมาก แต่ที่สำคัญเลยก็คือไอตัวหินตัวนั้นแหละมันสำคัญจริงๆครับราคามันค่อนข้างสูงนะราคาประมาณ ห้าแสน หกแสน ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามีคนตีไปหรือยังเราก็ลองวิ่งวิ่งวิ่งหาดูอ่าเรียบร้อยไปครับบอสโดนตีไปแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราก็ดูตัวต่อไป มีอะไรไหมอ่ะไม่มีสมมุติว่าตัวนี้เคลียร์ใช่ปะตัวนี้เคลียร์เราก็ไปเก็บตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยก็ต้องใช้เหมือนกันในการขึ้นธนูปู ซึ่งผมก็จะเนี่ยจะ mark เอาไว้แล้วก็ค่อยๆเก็บนะครับอย่างสีเนี่ยก็ได้ใช้นะครับ Scarlet อ่าอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วอ่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะประหยัดเงินนะครับในการทำของแล้วเราก็จะสามารถฟาร์มมาขายได้ด้วยนะอ่าอันนี้ผมก็บอกเป็นแนวทางในการหาเงินไปในตัวนะครับสำหรับใครที่แบบอ่ายังไม่ได้ทำของหรือทำของครบแล้วเนี่ยครับก็มาฟาร์มไปส่วนตัวเนี่ยอ่ะผมก็ไปฟาร์มในแต่ละวันซึ่งการล่า เอ็ม วี พี หรือว่ามินิเนี่ยไม่เสีย stamina นะครับแต่ว่าเสียเป็นรอบแทนรอบจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับใครที่มือใหม่เนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะสร้างกักคุงขึ้นมาให้ดูสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงผมก็ต้องใช้อยู่นะปึ๊บปึ๊บสร้างขึ้นมาผลิตนี่ผมได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับกักคุงหนึ่งชิ้นเราก็มาดูนะครับว่าการอัปเกรดขึ้นไปเนี่ยมันใช้อะไรบ้างแล้วผมก็ไปหามาอย่างอันนี้เนี่ยก็ได้จากไอตัวแมลงตัวสักครู่นี้นะครับนี่ได้จากบอสตัวนี้นะครับนี่ไงเห็นไหมตีเลยครับวันหนึ่งเนี่ยเราตีได้สิบตัวแล้วก็วนวนวนตีไปพอขั้นต่อไปเนี่ยมันก็จะกลายมามันต้องใช้ตัวนี้ครับแล้วพอขั้นต่อไปอีกเราก็ต้องใช้อันนี้วางแผนไว้แล้วนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะทำอะไรบ้างนะครับผมก็บริหารจัดการ stamina เลยต่อมานะครับของบอสอันนี้เรารู้แล้วว่าเราไม่ได้ใช้ stamina ใช่ไหม สมมุติว่า สมมุติว่าผมอยากจะไปฟาร์มตัวนี่ตัวนี้ครับ กาเลตเราเลือกที่จะไม่ฟาร์มก็ได้นะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างถูก เราก็เลือกอะไรที่มันราคาแพงนะครับ อย่างไอตัว steel เนี่ยอะ steel เนี่ยผมก็ไปฟาร์มพวกนี้ครับ ฟาร์มพวกนี้เลย มอนเก็บไปเรื่อยๆนะครับบริหารในการเอาครบเมื่อไหร่ก็หยุดฟาร์มตัวนี้มาอัพขั้นนะครับพอมาอัพขั้นเสร็จเนี่ยเราก็ไปขั้นต่อไป แล้วเราก็ดูเนี่ยว่าเราเนี่ยจะไปฟาร์มตัวไหนได้อีกนะครับในที่ที่มันจะ drop ของเพื่อจะมาขึ้นนะครับเนี่ยในแต่ละวันผมก็จะทำแบบนี้แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่า stamina เรามีจำกัดไงเราก็เลยแบบฟาร์มเผื่อไม่ได้ครับในแต่ละวันถ้าเราจะขึ้นเลย หรือใครจะฟาร์มทิ้งเอาไว้ก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะฟาร์มแล้วก็ทำเลยนะครับพอเสร็จแล้วนะทุกคนเรารู้แล้วนี่ว่าเราต้องฟาร์มอะไรบ้างแต่ทีนี้นะครับตัวละครที่เราจะไปฟาร์มเนี่ยเราต้องใช้อะไรอะเราใช้ธนูไปเนี่ยมันก็ฟาร์มได้แหละแต่ว่า ข้อเสียของธนูคือโอกาส drop เนี่ย มันแบบมันก็ตายตัวนะครับมันน้อยลงด้วยซ้ำพอเลเวลห่างผมก็เลยจำเป็นนะครับที่จะต้อง switch class นะทุกคนทุกคนสามารถ switch class ได้หมดผมก็เลยเลือกที่จะมาสวิปเป็นพ่อค้านะครับนี่ ฟึบ อ่าทีนี้นะครับผมก็กลายมาเป็นพ่อค้าแล้วเว้ยทุกคน พ่อค้าดียังไงนะครับในข้อดีของพ่อค้าเนี่ยหนึ่งเลยเราสามารถเปิด Exchange เมื่อไหร่ก็ได้นะครับเราสามารถลงขายของมากกว่า แปด ชิ้นได้นะครับเพิ่มมาอีก ห้า ชิ้น แล้วอะไรต่อเราสามารถหาเงินจากมันได้อีกด้วยนะครับด้วยการนี่เลยครับอัพ skill skill ของพ่อค้ามันจะมี skill ที่เป็น skill โจมตีนะครับในส่วนของแถวครึ่งบนต้องบอกว่าครึ่งบนแล้วกันนะครึ่งล่างจะเป็นสายที่แบบว่าสายผลิตสายขายของนะครับ ตามชื่อมันเลยถามว่าอัพอะไรบ้างที่ผมอัพมานะครับอ่ะผมจะอธิบายพ่อค้าสำหรับสายฟาร์มของไปด้วยเลยแล้วกันนะครับสายนี้เนี่ยเหมาะกับการเป็นตัวรองแค่นั้นนะไม่ได้เอาแบบว่าทำเป็นตัวหลักนะครับหนึ่งเลยนะครับที่ผมจะอัพก็คือตอนที่เป็น Merchant เนี่ยผมจะอัพตัว Cash Attack เนี่ยที่เลเวลสิบเลยนะแล้วก็อ่าอัพตามนี้เลยครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นเลเวลห้านะเอ Change Card นะครับก็เป็นเลเวลห้าเหมือนกันราวเนี่ยที่เลเวลห้า แล้วก็ส่วนสำคัญเลยก็จะเป็น skill สาม skill นี้นะครับก็จะมี ดี ซี แล้วก็มาเป็น Overchange นะแล้วก็มาเป็น Fundraising นะครับนี่ถามว่าสาม skill นี้สำคัญยังไงทำไมผมถึงอัพนะครับ ดี ซี ก่อนเลยแล้วกันเราจะได้รับส่วนลดนะครับเมื่อเราซื้อของกับ เอ็น พี ซี นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยทุกคนมันลดไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ โอ ซี เนี่ยเวลาเราขายของกับ เอ็น พี ซี หรือว่าลากขายในกระเป๋าเนี่ยเราก็จะได้รับเงินเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับสมมติว่าผมอยากจะขายของอะไรบางอย่างเนี่ยอ่ะอย่างสมมุติว่าจะขายอันเนี้ยเนี่ยครับเราปกติเนี่ยถ้าเป็นอาชีพอื่นที่ไม่ใช่พ่อค้า โอ ซี เนี่ยเราจะได้มูลค่าเท่านี้ถูกไหมแต่พอเราเล่นเพิ่ม โอ ซี เข้ามาเนี่ยนะครับเราจะได้รับเงินเพิ่มอีก เก้าพัน กว่าบาทเลยนะครับเนี่ย อันนี้มันไม่ได้ตายตัวนะครับคือมันคูณที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่า นั่นแหละทุกคนเราก็จะทำกำไรได้มากขึ้นนะครับ หลาย ๆ อย่างเลย แล้วซื้อของถูกมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปทำของได้ถูกลงอีกนะครับ skill ต่อมานะครับ ของอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ Fundraising เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเราจะได้รับเงินเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมได้รับเซนีเพิ่มเติมขึ้นนะครับ จากการเก็บเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคลาสที่เป็นปลด job แล้วเนี่ย เราจะได้รับตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเนี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อาจจะเล่นถึงแค่แบบผมก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าใช้ฟาร์มเนี่ยมันได้เก็บอยู่แล้วนะครับ skill ของคลาส Blacksmith นะครับ Blacksmith เนี่ยถามว่าข้างบนเนี่ยผมอัพอะไรบ้าง ผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่าผมมาเน้นลงในส่วนของข้างล่างเกือบจะทั้งหมดเลย ก็จะมีตัวนี้ครับ Weapon Marking นะครับ เรียนรู้ในการผลิตนะเพื่ออะไรที่เราจะอัพ skill นี้เนี่ย เวลาเราใช้ผลิตเนี่ยเราสามารถนำไปขายได้ด้วย อ่า ก็จะเป็นพวกขวานธาตุดาบธาตุอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็เมื่ออัพเนี่ยเราจะได้ตัวฟิลเนี่ยนะครับหนึ่งชิ้นอ่ะ อันนี้เนี่ยผมอัพไว้เพื่อผลิตของทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดเราผลิตเนี่ยเรามีโอกาสรับเจ้าตัวนี้มาด้วย และ skill ต่อมานะก็จะเป็นตัวนี้เมื่อรายการสินค้าใน Exchange แล้วก็ Stock เนี่ยนะครับขายไม่สำเร็จมันจะคืนค่าใช้จ่ายสำหรับสินค้าเข้าสู่รายการขายเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเยอะกว่าอาชีพอื่นๆนะเวลาเราขายไม่สำเร็จ ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับใน Exchange นะ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ Magic Rock ไว้ผลิตนะครับหินเวทต่างๆ ไว้ทำอาวุธธาตุนะครับ ซึ่งอาวุธธาตุเราสามารถขายได้นะทุกคน แต่ว่ามันใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ Refine ตัวนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการตีสำเร็จขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ White Smith นะทุกคนนะ White Smith เนี่ยผมอัพตัวนี้ครับ Cat Boost หนึ่ง อัน นอกนั้นก็มาลงตรงนี้ครับสำคัญเลยนะครับ หนึ่ง นี่ครับ Greed Greed เนี่ยนะต้องบอกว่ามันดีตรงที่ว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับนะครับวัตถุดิบเพิ่มเติมจาก monster หนึ่งชิ้นนะครับ แต่ว่าไม่มีผลกับ เอ็ม วี พี และมินินะทุกคนสำหรับ skill นี้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าผมไปฟาร์มขยะเนี่ย ผมก็มีโอกาสที่จะได้ แปด ชิ้นนั่นเองเมื่อกดโซ่ แล้วก็ trading ตัวนี้เนี่ยยิ่งเราอัพเต็มนะครับ เราก็จะไปเพิ่มช่องใน Exchange เนี่ยในการขายได้มากขึ้นไปกว่าอาชีพอื่นๆนั่นเองครับผมจึงเลือกที่จะเปลี่ยนมาเป็นตัว Merchant นะอ่าแล้วก็ status ที่ผมใช้เนี่ยผมจะอัพประมาณนี้นะครับ ผมอัพตามนี้เลย ตามที่เขาลงมาให้เลยนะครับ เพราะว่าขี้เกียจมานั่งไล่อัพ มันใช้เป็นตัวฟาร์มกับมอนเวลต่ำๆอยู่แล้ว มันก็เลยไม่มีผลอะไรมากนะครับสำหรับ status ของผมอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะทุกคน แต่ว่าการสวิตช์อาชีพมาเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่ามันเสียครั้งแรกเนี่ย แปดจุดแปด เอ็ม นะ นั่นหมายถึงว่าเราต้องลงทุนแล้วเราก็ใช้ได้ยาวๆทุกคน เวลาสวิตช์ไปสวิตช์มาเนี่ยเราไม่เสียเงินนะครับ แต่อย่างสมมติว่าผมอยากจะสวิตช์ไปอ่าธนูกลับไปอาชีพเดิมอาชีพหลักนะครับ ผมก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้เสียเงินไม่ได้เสียอะไรนะครับ ของที่ใช้ของตัวธนูมันก็จะกลับมานะครับ ว่าอยากจะเปลี่ยนกลับมาเป็นพ่อค้าก็เปลี่ยนกลับได้เลย แต่ว่าต้องรอ cooldown สิบวิด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เวลาผมฟาร์มเนี่ยฟาร์มเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะขายของเนี่ยผมก็แค่สวิปเป็นพ่อค้าแบบนี้นะครับแล้วก็กดขายได้เลยแล้วก็สมมุติว่าผมอยากจะขายของพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นขายของที่เป็นของดันนะครับของดันเลยนะของดันที่บวกแล้วเนี่ยนะครับปกติเนี่ยเราก็จะได้ในราคาหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นพ่อค้าเนี่ยอาจจะได้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปขายนะทุกคนซึ่งหลายๆคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้วิธีนี้นะครับว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้ เราก็จะได้รับเงินมากขึ้นด้วยนะถ้าเกิดทำ
让你满意的头饰。
สมมติว่าผมจะขายของที่ร้านนี้นะครับโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นอาชีพอื่นนะครับเราจะได้เงินแค่สมมติว่าผมผมขายนี่นะ อ่ะจะได้เงินแค่ สองหมื่น นะครับทุกคนแต่พอมาเป็นพ่อค้าเนี่ยเราก็จะได้รับเงินเพิ่มในส่วนของตรงนี้มาด้วยนะยิ่งเป็นของที่มีราคาสูงเท่าไหร่เนี่ยที่ไม่ใช่ของดันนะครับมันก็จะยิ่งราคาดีนะทุกคนเห็นไหมความต่างมันต่างกันเลยนะครับ สามหมื่น ถึงกันอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นของดันเนี่ยจะได้น้อยแต่ว่าถ้าเป็นของอาชีพที่เป็นปกติทั่วไปเนี่ยเราจะได้เยอะขึ้นมากๆนะครับอย่างอันนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยได้มาอีกตั้งพันกว่าบาท นี่แหละครับคือข้อดีของการสวิตช์เป็นพ่อค้านะในสายที่เป็นตัวรองเนี่ยแหละผมก็เลยใช้แบบนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยฟาร์มของได้ง่ายขึ้นวันๆนึงเนี่ย
头饰的图纸是必要的哦。
stamina เราเหลือๆอยู่แล้วครับเนี่ยผมทำธนูปูไปสองอันแล้วนะสองอันแล้วนะครับ stamina ยังเหลือเลยทุกคนอ่ะนั่นหมายความว่า เราก็ยังสามารถไปทำของอย่างอื่นขายได้อีกด้วยนะครับ แล้วครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่เป็นมือใหม่มือเก่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ยังไม่รู้นะว่าเออมันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับใครหลายๆคนก็อาจจะนำไปใช้กันส่วนในคลิปนี้เนี่ยก่อนจะจากกันนะฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเดี๋ยวผมจะพยายามหาเทคนิคต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการหาเงิน ทำของอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเทคนิคในเกมนี้เนี่ยนะเอามาบอกทุกคนอีกนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ